สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นายอบชวนเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอศาสนสถานของศาสนาอิสลามกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัย ก็คือ มัสยิดและสุเหร่ามันแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้จะมานำเสนอนะครับ ระหว่างสุเหร่าและมัสยิด หลายคนแม้กระทั่งชาวมุสลิมเอง อาจจะไม่แน่ใจว่าแท้จริงแล้วเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ซึ่งอธิบายว่าสุเหร่าและมัสยิด สำหรับประเทศไทยนั้นมีความหมายเหมือนกัน ใช้ได้ไม่ต่างกัน มัสยิดรากศัพท์มาจากภาษาอาหรับ แปลว่าสถานที่สำคัญเกี่ยวกับการปฏิบัติศาสนกิจของมุสลิม ในแต่ละชุมชนจะสร้างมัสยิดขึ้นเพื่อ เป็นการสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา สำหรับสถานที่ละหมาด และแสดงความภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า โดยมีการละหมาดทุกวันศุกร์ในสมัยท่านรอซูลและยุคซอฮาบะห์ มัสยิดจะได้เป็นศูนย์กลางของทางกิจกรรมต่างๆ เกือบทุกกิจกรรมของชุมชน การประกอบศาสนกิจ ต่างๆ รวมถึงการเมือง การปกครอง การฝึกทหาร และอื่นๆ เพราะอิสลามที่สมบูรณ์จะต้องครอบคลุมทุกกิจกรรม ของมนุษย์ ไม่แยกทางโลกทางธรรมอย่าง ที่มักจะเข้าใจกัน ฉะนั้นมัสยิดจึงเป็นสถานที่สำคัญของมุสลิม ส่วนคำว่าสุเหร่ามาจากรากศัพท์ภาษามลายู และไม่มีการละหมาดวันศุกร์ ใช้สำหรับละหมาดห้าเวลา ซึ่งถือเป็นกิจวัตรของชาวมุสลิม รวมไปถึงใช้เป็นที่สอนศาสนา ได้ ซึ่งในอาหรับนั้นส่วนใหญ่จะมีสถานที่เรียกว่า มูศอลลา ที่มี ความใกล้เคียงสุเหร่าหรือมัสยิด แต่มูศอลลาจะเป็นโรงเรียนหรืออาคารก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็นเพียงลานกว้าง ที่ผู้คนนิยมมาละหมาดร่วมกัน ส่วนข้อสงสัยที่คนส่วนใหญ่ มักเข้าใจว่ามัสยิดจะแตกต่างจากสุเหร่าที่ขนาด ว่าโดยนัยยะ ของคำศัพท์ไม่เอ่ยถึงเรื่องขนาด แต่ ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจดังนั้น เนื่องจากสุเหร่ามัก สร้างใกล้ชุมชนมากกว่ามัสยิด ทำให้สุเหร่ามีขนาดเล็กกว่า สร้างตามกำลังทรัพย์ของชุมชน เพียงเพื่อรองรับ ว่าชุมชนใกล้เคียง ดังนั้นในประเทศไทยทั้งมัสยิดและสุเหร่าจึงมีความหมายเหมือนกัน และที่สำคัญสุเหร่าโดยทั่วไป สามารถใช้ละหมาดวันศุกร์ได้ จึงพอ สรุปได้ว่าสุเหร่ามีรากศัพท์มาจาก มาลายู ส่วน มัสยิดมีรากศัพท์จาก ภาษาอาหรับิก โดยการใช้งานเหมือนกันนั่นเอง ทั้งนี้หากเป็นคำที่ สามารถสื่อสารได้ทั่วโลก ก็จะ รู้จักกันใน ชื่อมัสยิดนั่นเอง ส่วนคำว่าสุเหร่าก็จะคุ้นเคยสำหรับ ชาวมุสลิมในจังหวัด ชายแดนภาคใต้ของไทยนั่นเอง เอาละครับ คราวนี้มาทำความรู้จักมัสยิดที่มีชื่อเสียงกันบ้างนะครับ เริ่มจากที่แห่งแรกก็คือ มัสยิดฮันฮารอม ซึ่งตั้งอยู่ในนครเมกกะ หรือเมกกะในประเทศซาอุดีอาระเบีย เป็นมัสยิดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และเป็นศูนย์กลางที่พี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลก เป็นจะมาประกอบพิธีฮัจญ์ ซึ่งเป็นกฎบัญญัติตามหลักคำสอนของอิสลาม ที่หาก มีกำลังและความสามารถ ครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องมาทำพิธี ฮัจญ์ณ แห่งนี้กันนะครับ ที่ผมเสนอในรูปภาพนะครับ มัสยิดแห่งที่สอง คือมัสยิด ฮันนะมาวี ซึ่งอยู่ในนคร มะดีนะห์ ในประเทศซาอุดีอาระเบีย ซึ่งมัสยิดของท่าน ศาสดาเป็นมัสยิดที่สร้างขึ้นโดย ท่านนบีมู ฮัมมัด ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนา อิสลาม มัสยิดแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองมาดีนะห์ ซึ่ง มันเป็น มัสยิดที่สองที่สร้างใน ประวัติศาสตร์ และเป็นหนึ่งในมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใช้ประกอบ พิธีฮัจญ์ของชาวอิสลาม ทั่วโลก อย่างที่กับผมได้นำเสนอบนรูปภาพนะครับสำหรับรูปภาพนี้ ก็คือมัสยิดฮัน ฮักซอ ซึ่งเป็นมัสยิดตั้งอยู่บนเนินพระวิหาร ในเขตเมืองกะของกรุงเยรูซาเล็ม ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ลำดับสามของศาสนา อิสลาม ซึ่งในอดีตนั้น อาณาบริเวณนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น โคมเงินหรือโคมทอง หอสุเหร่าทั้งสี่ ประตูทั้งเจ็ด ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของมัสยิดอัลอักศอ แต่ในปัจจุบัน ได้มีชื่อเรียกส่วนต่างๆแยกออกจากกัน มัสยิดอัลอักศอ จึงหมายถึงเฉพาะอาคารมัสยิด ที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของ โดมทองแห่งเมือง เยรูซาเล็ม ขณะที่อาณาบริเวณทั้งหมด มีชื่อเรียกว่า ฮัลฮะเราะ ซุซาลี ลิม ชาวมุสลิมเชื่อว่าองค์อัลเลาะห์ได้พามูฮัมหมัด เดินทางข้ามจากสุเหร่าศักดิ์สิทธิ์ในนครเมกกะ อัลอักศอ เรียกเหตุการณ์นี้ว่า อิสรอ และมู ฮัมหมัดถูกรับขึ้นสวรรค์ไปพบ อัลเลาะห์จาก มัสยิดแห่งนี้ เรียกเหตุการณ์นี้ว่า เมียรอจ ส่วนมัสยิด แห่งนี้คือ มัสยิดหลวงเซซัดยิด ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงอาบูดาบี เป็นเมืองหลวงของประเทศสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์ มัสยิดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยอดีตประธานาธิบดี ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เพื่อที่จะแสดงให้โลกเห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของโลกอิสลาม คุณค่าทางประวัติศาสตร์ และความทันสมัยของ สถาปัตยกรรมของอิสลาม มัสยิดสร้างเสร็จเมื่อปี คศ สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และมัสยิดใหญ่ที่สุด เป็นอันดับแปดของโลก สามารถรองรับผู้คนได้มากกว่า สี่หมื่น คน นอกจากนี้มัสยิดยังเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม ทางวัฒนธรรม และการศึกษาสำหรับผู้เข้าชมอีกด้วย แถมยังมีห้องสมุดที่อัดแน่นไปด้วยหนังสือ และตำรับตำราวิชาการอิสลามที่อัดแน่นไปด้วยหนังสือและตำรับตำราวิชาการอิสลามที่หายาก เช่น วิทยาศาสตร์ อารยธรรม การประดิษฐ์ตัวอักษรศิลปะ รวมไปถึงสิ่งพิมพ์หายากที่บางเล่มมีอายุมากกว่า สองร้อย ปี ครับเมื่อเราทำความรู้จักกับมัสยิดที่สำคัญของโลกกันแล้ว เข้ามายังประเทศไทยของเรากันบ้างนะครับ มัสยิดที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย ที่ผมนำเสนอบนรูปภาพนั้น คือมัสยิดกลางปัตตานี เรียกว่าเป็นมัชมาฮาเมืองไทย มัสยิดแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตตำบลอาเนาะรู อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ความสวยงามโดดเด่นของที่นี่มาจากการออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมที่รูปร่างภายนอกของมัสยิดนั้นมีต้นแบบมาจากมัชมาฮาประเทศอินเดีย ผสมกับวิหารแบบตะวันตกนั่นเอง ทำให้ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นมัชมาฮาของเมืองไทย ซึ่งออกแบบโดยนายประสิทธิผล ม่วงเขียว สถาปนิกกรมศาสนา มัสยิดมียอดโดมสีเขียวขนาดใหญ่ และโดมขนาดเล็กลงไปล้อมรอบทั้งสี่ด้าน อีกทั้งด้านข้างมีหออาซานสองหอ และมีสระน้ำตั้งอยู่ด้านหน้าของมัสยิด มีแสงสะท้อนเงาของมัสยิดได้อย่างสวยงาม อีกยังเป็นศาสนสถานศูนย์รวมใจของผู้นับถือศาสนาอิสลามในภาคใต้ที่สำคัญที่สุดอีกแห่งหนึ่งอีกด้วยนะครับ ครับ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามหรือที่เรียกกันว่ามุสลิม พบว่าพวกเขามีศรัทธาแรงกล้าที่ยังคงเอกลักษณ์วัฒนธรรมและอนุรักษ์ศาสนสถานที่เรียกว่ามัสยิดของตนเองไว้และสานกันมาในยุคปัจจุบัน ไม่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างสังคมอย่างไรก็ตาม แต่ผมเองก็ขอชื่นชมนะครับ ท้ายนี้แต่ผมเองต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านติดตามมาจนหากผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลตกหล่นอย่างไรต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อแนะนำสงสัยสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใน ข้างล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ